ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่าซัมเมอร์นี้ของสโมสรลิเวอร์พูลจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากอย่างมากในเรื่องการปรับปรุงทีมและทำการเสริมทัพและรวมไปถึงการปล่อยผู้เล่นที่จะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เนอร์เฮดโค้ชในฤดูกาลหน้า โดยโรมาโนเปิดเผยอีกด้วยว่าตำแหน่งผู้เล่นที่ทีมลิเวอร์พูลต้องการปรับปรุงและยกเครื่องใหม่นั้นจะมีดังนี้ เซนเตอร์แบ็ก 1-2 คน แบ็กซ้าย 1 คน แบ็กขวา 1 คน ในกรณีที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ย้ายออกไป กองกลาง 2 คนตัวรับและตัวรุก ปีก 1-2 คนแต่ขึ้นอยู่กับการย้ายไปของหลุยส์ ดิอาซกับดิโอโก้ โชต้าและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์อีกด้วย กองหน้าตัวเป้าเบอร์ 9 ที่คอยยิงประตูให้ทีม 1 คน และดูเหมือนว่าจะมีผู้เล่นบางคนบางตำแหน่งได้เริ่มต้นพูดคุยสอบถามและเจรจาเบื้องต้นไปบ้างแล้วด้วย พอจอยจากเดอะไทม์ยืนยันอีกเสียงด้วยว่าซัมเมอร์นี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และครั้งสำคัญของสโมสรลิเวอร์พูลและนั่นอาจจะเป็นหน้าร้อนที่กำหนดอนาคตของทีมในฤดูกาลหน้าได้เช่นกัน ชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กำลังเกิดขึ้นกับสโมสรลิเวอร์พูลและนั่นก็อยู่ในมือของเหล่าผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดของเรื่องนี้แล้ว ความพ่ายแพ้ที่หงส์แดงมีต่อปารีสแซงต์แชร์กแมงจนตกรอบ 16 ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบวกกับความพ่ายแพ้ที่น่าเจ็บปวดในการถูกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอาชนะและคว้าถ้วยรางวัลไปนั้นเป็นสิ่งที่พวกเขาจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วสำหรับความเสียใจแบบนี้ในขณะที่อาร์เนอร์เฮดโค้ชริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาและไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ฝ่ายฟุตบอลที่เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปตอนนี้พวกเขากำลังวางแผนตอบสนองแผนในระยะยาวการเซ็นสัญญาต้องหาทางออกในระหว่างนี้สำหรับช่วงที่เหลือของฤดูกาล และดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาได้ข้อสรุปในบางส่วนแล้วว่าจะดำเนินการยังไงเกี่ยวกับการปรับปรุงทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และในเรื่องแผนการรับมือต่างๆในสถานการณ์ที่อาจจะเกิดเหตุการณ์เข็มขัดสั้นคาดไม่ถึงในเรื่องสัญญาของผู้เล่นตัวหลักทั้ง 3 คนเฟอร์กิล ฟานไดค์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เอาไว้แล้วด้วยเช่นกัน ซาชา ทาโวลิเอลี่นักข่าวชาวเบลเยียมรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการวางตัวนิโก้ ชลอตเตอร์เบกกองหลังวัย 25 ปีจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาไว้เป็นตัวแทนของเฟอร์กิล ฟานไดค์กองหลังกัปตันทีมของพวกเขาในอนาคตข้างหน้านี้แล้ว หงส์แดงต้องการอยากที่จะทำการปรับปรุงแนวรับให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและในตำแหน่งกองหลังตัวกลางนั้นก็เป็นสิ่งที่อาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมนั้นต้องการอยากที่จะเปลี่ยนแปลงมันเช่นกัน ตามรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายพร้อมจบในราคา 60 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวชลอตเตอร์เบกมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ดูเหมือนว่าย้ายไปพรีเมียร์ลีกถือเป็นความเป็นไปได้อย่างแท้จริง จริงจังขนาดไหนนักข่าวอัปเดตดีลลิเวอร์พูลทุ่มซื้อแบ็กซ้ายรายใหม่ ลิเวอร์พูลถูกระบุว่าหมายตาไปที่เคอร์เคสเนื่องจากโรเบิร์ตสันมีอายุ 31 ปีแล้ว และส่งผลให้อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือดัตต้องการสร้างทีมขึ้นมาใหม่รวมทั้งเซ็นสัญญากับนักเตะในตำแหน่งอื่นๆด้วย นอกจากเคอร์เคสแล้วลิเวอร์พูลถูกลือกับเยเรลฮาโตแบ็กซ้ายทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 19 ปีของอาแจ็คเช่นกันรวมทั้งนูโน่เมนเดสของทีมปารีสแซงต์แชร์กแมง อย่างไรก็ดีเชื่อกันว่าเรดแมชชีนวางตัวเคอร์เคสวัย 21 ปีเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งเนื่องจากดาวเตะทีมชาติฮังการีลงเล่นเป็นตัวจริงทั้ง 28 นัดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้และน่าจะต้องใช้เงิน 50 ล้านปอนด์ซื้อเข้ามาร่วมชายคา ต่อกรณีของแบ็กซ้ายเดอะเชอรี่เดวิดออสตินนักข่าวของเดียติกระบุว่าเงินที่ลิเวอร์พูลต้องจ่ายเพื่อเซ็นสัญญากับเคอร์เคสน่าจะสูงเกินกว่าปกติที่พวกเขาจ่ายเพื่อฟูลแบ็ก ออสตินชี้ให้เห็นถึงหลักฐานว่าเท่าที่ผ่านมาหงแดงไม่คิดทุ่มเงินมากมายกับกองหลังโดยพวกเขาคว้าโรเบิร์ตสันมาจากเฮาในปี 2017 และด้วยค่าตัวแค่ 8 ล้านปอนด์และดึงคอสตาซิมิคาสมาร่วมทัพในอีก 3 ปีต่อมาด้วยค่าตัว 11.75 ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้ในปี 2014 ลิเวอร์พูลซื้ออัลเบโต โมเรโนมาจากเซบียาในราคา 12 ล้านปอนด์อีกทั้งซื้อนาธาเนียล คลายและเกรนจอห์นสัน 2 แบ็คขวาในราคา 12.5 ล้านปอนด์และ 17.5 ล้านปอนด์ ปืนและหงแข่งนอกสนามแย่งโฟฟาน่าปีกลียงสโมสรอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลนอกจากแข่งขันแย่งตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้แล้วนอกสนามยังหมายตาผู้เล่นคนเดียวกันอย่างมาลิกโฟฟาน่าแห่งโอลิมปิกลียง รายงานจาก RMC Sport ว่าผู้เล่นวัย 19 กะรัตเพิ่งย้ายจากเก่งมา OL เมื่อตลาดหน้าหนาว 2024 แล้วเพราะปรับตัวราบรื่นสร้างผลงานโดดเด่นตลอดปีที่ผ่านมายิ่งฤดูกาลนี้กดไป 9 ประตู 5 แอสซิสต์จากการเล่น 34 นัดทุกรายการ ทำให้เข้าตาแมวมองของสองค่ายใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมดูดร่วมงานตลาดซัมเมอร์นี้ ปีกซ้ายถนัดเท้าขวาเด่นที่ฝีเท้าจัดเทคนิคดียิงประตูดีและทัศนคติยอดเยี่ยมถือว่าตรงสเปคทั้งปืนใหญ่และหงแดง สัญญาปัจจุบันมีถึงมิถุนายน 2028 อย่างไรก็ตามจะยังไม่มีการยื่นข้อเสนอทางการจนกว่าสิ้นซีซั่นเสียก่อนเพราะ OL ก็ยังอยู่บนเส้นทางยูโรปาลีกเข้ารอบก่อนรองพบแมนยูไนเต็ด ของรักของหวงประธานสาลิกาประกาศชัดไม่ขายอีซัก ยาเซียอัลรูมายานประธานสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้สั่งการให้ผู้บริหารปฏิเสธทุกข้อเสนอที่เข้ามาขอซื้อตัวอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าคนโปรดของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ผู้ว่าการกองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะของซาอุดิอาระเบียหรือ PIF ซึ่งเป็นเจ้าของส่วนใหญ่ของสโมสรเดินทางมาชมเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับที่เวมบลีย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเห็นกับตาว่าสาลิกาดงเอาชนะลิเวอร์พูล 2-1 และคว้าแชมป์รายการในประเทศเป็นครั้งแรกในรอบ 70 ปีแหล่งข่าวเผยว่าอัลรูมายานชื่นชอบอีซักมากกว่านักเตะคนไหนในทีมและไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวเขาออกไป แม้จะมีข่าวว่าบาร์เซโลนาส่งแมวมองมาดูฟอร์มของกองหน้าชาวสวีเดนในเกมที่นิวคาสเซิลบุกชนะเวสต์แฮม 1-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว บาร์ซ่าต้องการผู้เล่นระดับสตาร์มาร่วมทีมก่อนเข้าสู่ฤดูกาลแรกที่สนามคัมป์นูที่ปรับปรุงใหม่ ขณะที่โจลาปาต้าประธานสโมสรที่เป็นแฟนตัวยงของอีซักซึ่งเคยค้าแข้งในลาลิก้ากับเรอัลโซเซียดาด อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลยังไม่ได้ตั้งค่าตัวอีซักเพราะคำสั่งจากเบื้องบนชัดเจนว่าไม่ขาย เจ้าตัวยังเหลือสัญญากับทีมอีก 3 ปีและสโมสรอาจพิจารณาเพิ่มค่าเหนื่อยให้เมื่อจบฤดูกาลโดยการได้กลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจเป็นกุญแจสำคัญในการรั้งตัวเขาเอาไว้ต่อไป ในขณะเดียวกันสโมสรเตรียมจัดงานเฉลิมฉลองแชมป์คาราบาวคัพในวันเสาร์ที่ 29 มีนาคมที่ไทยไซด์เพื่อเปิดโอกาสให้แฟนบอลได้ร่วมฉลองและชมถ้วยแชมป์ไปพร้อมกับเอ็ดดี้ฮาวและคุณลิเวอร์พูลกล่าวกระตุ้นทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับทีมว่าอย่าเพิ่งเสียขวัญจนเกินไปเพราะพวกเขายังมีโอกาสดีที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้อยู่ ลิเวอร์พูลเพิ่งมีสัปดาห์ที่เลวร้ายหลังจากตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตามด้วยการแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดในนัดชิงชนะเลิศของคาราบาวครับขณะที่ในลีกนั้นพวกเขากำลังนำเป็นอันดับหนึ่งโดยมีแต้มมากกว่าอาร์เซนอลอยู่ 12 คะแนน ดาวเตะชาวดัตช์เผยว่าเราต้องพลิกสถานการณ์ในตอนนี้ให้ได้ฟุตบอลมันเป็นแบบนั้นคุณแพ้ 2 นัดติดภายในระยะเวลา 5 วันและมันก็เป็นเรื่องที่เลวร้ายจนเหมือนกับว่าโลกแตกทั้งที่ 2 สัปดาห์ก่อนหน้านั้นทุกอย่างยังสวยหรูจนเหมือนกับมีแสงอาทิตย์และสายรุ้งในทั่วทุกพื้นที่อยู่เลย เราอดไปต่อในแชมเปี้ยนลีกมาแพ้ในนัดชิงชนะเลิศรายการนี้และยังโดนเขี่ยตกรอบในรายการ FA คัพอีกแต่เรายังเหลือเกมให้เล่นอีก 9 นัดและผมไม่คิดว่ามันถึงขั้นจำเป็นต้องมีแรงบันดาลใจเป็นพิเศษเพื่อพยายามที่จะทำให้งานมันลุล่วงไปได้ด้วยดีคุณลงเล่นเพื่อที่จะได้แชมป์รายการใหญ่ที่สุดที่ทำงานอย่างหนักเพื่อมันมาตั้งแต่ตอนเริ่มฤดูกาลตอนแรกไม่มีใครคาดคิดว่าเราจะได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำนี่เป็นรายการที่คว้าแชมป์มาครองได้ยากที่สุดมันมีหลายอย่างเป็นเดิมพันมันมีเรื่องดีๆหลายเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ในอนาคตซึ่งเราก็ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อให้มันเกิดขึ้นให้ได้ ฟานไดยอมรับด้วยว่ายังรู้สึกผิดหวังกับเรื่องต่างๆแต่จำเป็นต้องลืมอดีตโดยเร็วมันเป็นเกมที่เล่นได้ยากมากๆนิวคาสเซิลทำได้ดีในจุดที่พวกเขาถนัดมันอาจจะฟังดูเป็นคำพูดที่เฉยแต่พวกเขามีทั้งความดุดันกล้าเล่นเรียกฟาวล์ได้และฉวยประโยชน์จากลูกเซตพีซได้เราปล่อยให้พวกเขามีความฮึกเหิมเองเราไปช่วยทำให้พวกเขารู้สึกว่านี่อาจจะเป็นค่ำคืนของพวกเขาเราทำได้ไม่ดีพอนั่นเป็นสิ่งที่น่าผิดหวังมากๆและเป็นสิ่งที่ทำใจยอมรับได้ยาก อย่างไรก็ตามผมไม่คิดว่าความพ่ายแพ้ในวันนี้ส่วนหนึ่งมันเกี่ยวข้องกับผลกระทบจากนัดก่อนเลยนะหลังจากจบเกมนั้นแล้วนะเราก็ได้พักกันตั้ง2วันเพื่อปรับอารมณ์กันนิดหน่อยไปแล้วอีกฝ่ายเล่นเกมรับได้ดีผมคิดว่าแดนเบิร์นทำได้ดีมากๆส่วนเราเองวันนี้ทำกันได้ไม่ดีเราไม่มีจังหวะลุ้นประตูแบบจะแจ้งมากนัก ชีวิตของการเป็นนักฟุตบอลมันหมายความว่าในตอนบ่าย 2 โมงของวันพรุ่งนี้ผมจะไปอยู่ในแคมป์ของทีมชาติแล้วผมไม่สามารถมานั่งซึมเศร้าแล้วให้ทุกคนที่มองผมเกิดคำถามว่านี่เราจะเล่นเกมบุกกันในโปรแกรมเกมทีมชาติรอบนี้ไหมได้หรอกผมเองก็เป็นกัปตันทีมของทีมชาติเหมือนกัน มันเป็นการเปลี่ยนสถานการณ์ที่รวดเร็วมากๆ หมายถึงการที่ต้องมาเล่นให้ทีมชาติหลังผ่านการเล่นในระดับสโมสรมาหมาดๆตอนนี้ผมรู้สึกผิดหวังสุดๆ ผมรู้สึกเจ็บปวด แต่จากพรุ่งนี้เป็นต้นไปคุณจะไม่สามารถจมปลักอยู่กับมันมากเกินไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงกลางฤดูกาลแบบนี้ ชีวิตนักฟุตบอลก็เป็นแบบนี้แหละ วันพรุ่งนี้ผมจะให้ความสำคัญในการเจอกับสเปน เพราะผมคงจะเจองานหนักพอตัวกับการต้องเจอกับพวกเขาในวันพฤหัสบดี